สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Free to Play Channel ที่จะช่วยทำให้การเล่นเกมของทุกคนสนุกขึ้นได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องเติมเงินนะครับ แต่ถ้าใครอยากจะเติมเกม ผมมีร้านมาแนะนำร้าน Maru Shop ร้านรับเติมเกมมือถือที่มีผู้ติดตามมากกว่า สามหมื่นหกพัน คนสำหรับใครที่สนใจสามารถติดต่อได้ที่ลิงก์ด้านล่างคลิปเลยนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ผมจะพามาแนะนำนะครับผมวิธีการเล่นในระบบ Seireitei Challenge แบบรวดเร็วทันใจสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาเล่นนะครับ สำหรับใครที่เล่นเกมนี้อยู่นะครับก็ต้องเข้าไปเล่นกันในระบบ Seireitei Challenge กันแน่นอนอยู่แล้วนะครับและเราเนี่ยก็ค่อนข้างจะใช้เวลาในการเล่นแต่ละรอบนานพอสมควรเลยนะครับผมซึ่งจริงๆแล้วเราสามารถเล่นระบบนี้ให้จบได้ภายในระยะเวลาไม่ถึงสิบนาทีนะครับผมและในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะพาทุกคนมาดูกันนะครับว่าเรามีวิธียังไงถึงจะสามารถเล่นกิจกรรมระบบ Seireitei Challenge ได้แบบรวดเร็วนะครับ โอเคนะครับเริ่มต้นเลยเดี๋ยวผมเข้าไปที่ระบบ Seireitei Challenge ก่อนเลยละกันนะครับผม นี่นะครับหลังจากเข้ามาแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยมีใครสังเกตเห็นอะไรผิดปกติบ้างไหมครับ สำหรับระบบ Seireitei Challenge ตอนนี้นะครับถ้าเราสังเกตดูเนี่ยมันจะมีระบบหนึ่งขึ้นมาอยู่ด้านล่างจอนะครับนั่นก็คือระบบที่เขียนว่า Automatic Challenge นะครับผมซึ่งเจ้าระบบนี้เนี่ยมันก็จะเป็นระบบฟังก์ชันอัตโนมัตินะครับ สำหรับระบบนี้นะครับเราจะสามารถใช้ได้ก็ตอนที่เราเนี่ยมี Level ไอ ดี ถึง เลเวล ห้าสิบแปด นะครับผมหลังจากที่ เลเวล ห้าสิบแปด เนี่ยระบบนี้มันก็จะเข้ามาทันทีนะครับซึ่งก็จะช่วยทำให้การเล่นในระบบ Seireitei Challenge เนี่ยสามารถจบได้ในระยะเวลาไม่ถึงสิบนาทีนะครับผมและวิธีการใช้งานเจ้า Automatic ตรงนี้เนี่ยก็ง่ายมากๆเลยนะครับเริ่มต้นเนี่ยให้เรากดไปที่คำว่า Automatic Challenge เนาะหลังจากกดเข้ามาแล้วเนี่ยมันก็จะมีหัวข้อให้เราเลือกอยู่สองหัวข้อนะครับนั่นก็คือ Manual Challenge แล้วก็ Automatic Challenge นะครับผมถ้าสมมุติว่าเราเลือกไปที่คำว่า Manual Challenge เนี่ยมันก็จะเป็นการกดเข้าไปเล่นเองแบบปกติตอนที่เรายังเลเวลไม่ถึงห้าสิบแปดนะครับแต่ถ้าสมมุติว่าเรากดไปที่คำว่า Automatic เนี่ยมันก็จะมีฟังก์ชันให้เราเลือกเพิ่มมาอีกสองฟังก์ชันนะครับผมแบบแรกก็คือจะเป็นรูปธงสีม่วงนะครับมันหมายความว่าระบบ auto เนี่ยมันจะทำการเลือกด่านให้เรานะครับทุกด่านที่มีธงนะครับผมก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถรับของรางวัลได้นะครับและอีกรูปแบบหนึ่งก็คือถ้าสมมุติว่าเราเลือกไปที่ประตูวาร์ปนะครับระบบ automatic เนี่ยมันก็จะพยายามหาเส้นทางที่มีประตูวาร์ปเยอะที่สุดเนาะหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะสามารถเลือกตัวละครมาเข้าทีมได้เยอะขึ้นนะครับ สำหรับตรงนี้เนี่ยผมแนะนำว่าให้เลือกแบบแรกละกันนะครับผมก็คือธงสีม่วงเนาะเพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ยได้รับของรางวัลเยอะที่สุดนะครับ และหลังจากที่เราตัดสินใจได้แล้วนะครับ ว่าเราจะเลือกธงสีม่วงหรือว่าเลือกประตูวาร์ปเนี่ย หลังจากเราเลือกแล้วเราก็กดที่คำว่า start ได้เลยนะครับผม เดี๋ยวลองดูนะครับ นี่นะครับ หลังจากที่เรากดคำว่า start แล้วเนี่ย ระบบ automatic มันก็จะเล่นให้เราอัตโนมัติเลยนะครับ ไปจนถึงประตูทางเข้าชั้นที่สามนะครับผม นี่นะครับ เห็นไหมตอนนี้เนี่ยเรามาถึงหน้าประตูทางเข้าชั้นที่สามแล้วนะครับ ซึ่งหลังจากที่เรามาถึงแล้วเนี่ย มันก็จะมีให้เราเลือกการ์ดเอาไว้เพิ่มความสามารถนะครับผม ซึ่งการ์ดพวกนี้มันก็จะเป็นการ์ดที่เราผ่านจากด่านที่หนึ่งแล้วก็ด่านที่สองนั่นเองเนาะ เราก็เลือกเลยนะครับผมว่าเราอยากจะได้รับ option เกี่ยวกับการ์ดประมาณไหนนะครับสำหรับวิธีการเลือกการ์ดง่ายๆเลยนะสำหรับผมนะ ก็คือพยายามจะเลือกการ์ดที่มันมีคำว่า all นะครับ เพราะว่าความสามารถเนี่ยมันจะใช้ได้กับตัวละครทุกตัวเลยนะครับผม หรือว่าในบางครั้งเนี่ยถ้ามันมีระบุสังกัดเนี่ยเราก็สามารถเลือกได้นะครับ ถ้ามันทำให้ตัวละครในสังกัดนั้นๆของเราเนี่ยเก่งขึ้นนะครับผม แต่ถ้าใครคิดอะไรไม่ออกเนี่ยเลือกคำว่า all ไว้ก่อนนะ แล้วสำหรับคำว่า all เนี่ยถ้าเราไม่รู้ว่าจะเลือกแบบไหน ถ้ามันมีสีม่วงกับสีทองนะครับ ผมแนะนำว่าก็เลือกสีทองไปเลยนะครับ ยังไงมันก็ต้องดีกว่าสีม่วงอยู่แล้วนะครับผม แต่ผมคิดว่าพอเราเล่นในเซิร์ฟไทยเนี่ยมันมีระบบภาษาไทยให้อ่ะเราก็น่าจะเลือกการ์ดที่ดีที่สุดกันได้อยู่แล้วนะครับผม โอเค ตอนนี้เดี๋ยวผมขอเลือกการ์ดไปเรื่อยๆก่อนนะครับ สำหรับการ์ดเนี่ยผมแนะนำเลยนะครับ มันจะมีการ์ดอยู่ชนิดนึงอ่ะที่ผมไม่แนะนำให้เลือกนะครับ ถ้าภาษาอังกฤษอ่ะมันจะเขียนว่าสปริงอะไรสักอย่างเนี่ยแหละนะครับผม เดี๋ยวลองดูนะ ถ้าเจอแล้วเดี๋ยวผมจะบอกนะครับ ซึ่งเจ้าการ์ดชนิดนี้เนี่ยมันจะเพิ่มเลือดหลังจากที่เราเข้าห้องพักนะครับผม ซึ่งมันไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรเท่าไหร่เลยนะครับ ตืดตืดตืดเดี๋ยวลองดูนะครับ ถ้าเจอเดี๋ยวผมจะบอกเนาะ Increase Heal Rate ไม่เอาดีกว่านะครับผม โอเค ไม่มีนะครับ <laughs> โอเคนะครับ หลังจากที่เราเลือกการ์ดเพิ่ม option ความสามารถของตัวละครเสร็จแล้วเนี่ย ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการเปิดของรางวัลเนาะ อันนี้เนี่ยมันก็ไม่แตกต่างจากการที่เรากดเล่นเองเลยนะครับ ถ้าใครอยากจะใช้หินหยกเพื่อซื้อกล่องเพิ่มก็แล้วแต่เลยนะครับผม แต่ว่าผมไม่ได้ซื้อเพิ่มเนาะ ผมก็จะเปิดได้ประมาณสองกล่องนะครับ เพราะว่ามันเป็นกล่องที่เราผ่านจากชั้นที่หนึ่งแล้วก็ชั้นที่สองเนาะ นี่นะครับ หลังจากที่เรากดรับเรียบร้อยแล้วนะครับ เลือกการ์ดเรียบร้อย เลือกกดรับหีบสมบัติเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเนี่ย ตอนนี้เราจะอยู่ที่หน้าทางเข้าชั้นที่สามนะครับ ซึ่งมันก็จะมีวาร์ปให้เราเลือกอยู่สองสีเนาะ ก็จะมีประตูวาร์ปสีม่วงแล้วก็ประตูวาร์ปสีส้มนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมแนะนำว่าถ้าเรานะครับยังมีตัวละครแล้วก็ยังมีทีมที่ยังไม่เก่งมากเนี่ยให้เลือกไปที่ประตูสีม่วงดีกว่านะครับผม แต่ถ้าเกิดว่ามั่นใจว่าทีมของเราเก่งพอเนี่ยก็สามารถเลือกที่ประตูสีส้มได้เลยนะครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยผมก็จะเลือกประตูสีม่วงตลอดนะครับผม เพราะว่าเคยเข้าประตูสีส้มแล้วมันไปต่อไม่ได้นะครับ แต่ไหนๆก็ทำคลิปแนะนำขึ้นมาแล้วเนาะ ในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะลองเลือกประตูสีส้มให้ทุกคนดูแล้วกันนะครับ ว่ามันจะโหดมากน้อยขนาดไหนนะครับผม นี่นะครับ หลังจากที่เราเข้าประตูสีส้มมาแล้วนะครับ สังเกตไหม พื้นมันก็จะเป็นสีส้มด้วยนะครับผม แล้วก็ด่านต่างๆเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนเดิมเลยนะครับ เพียงแต่ว่ามันก็จะมีประตูแบบพิเศษ แล้วก็จะมีปราสาทแบบพิเศษเพิ่มขึ้นมาเนาะ ซึ่งผมก็ยังไม่เคยไปถึงเลยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวเราลองดูแล้วกันนะครับผม เริ่มต้นก็ เลือกเลยแล้วกันนะครับ <laughs> อันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเข้าไปประตูสีส้มแล้วกันเนาะ สำหรับประตูสีส้มเนี่ยมันจะคล้ายๆกับว่าจะให้เราเนี่ยเข้าไปสู้กับบอสนะครับ และหลังจากที่เราจัดการบอสได้แล้วเนี่ยเราก็จะได้บอสเนี่ยเข้ามาอยู่ในทีมของเรานะครับผมสามารถเลือกบอสเนี่ยไปเล่นในด่านต่อๆไปได้นะ แต่ถ้าใครมาจริงๆเนี่ยผมแนะนำว่าเลือกประตูสีม่วงจะดีกว่านะครับ แค่ประตูสีม่วงมันก็โหดแล้วเนาะ แต่ในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะเลือกประตูสีส้มเลยละกันนะครับ เห็นไหมครับ เราจะมาสู้กับบอสไอเซนเนาะ เราก็จัดทีมที่คิดว่าดีที่สุดที่เรามีนะครับผม <laughs> ผมคิดว่าน่าจะไม่รอดแน่เลยนะครับ แต่ว่าเจ้าระบบ Seireitei Challenge เนี่ยนะครับ มันก็มีอีกหนึ่งฟังก์ชันนะครับ นั่นก็คือฟังก์ชันเกิดใหม่นะครับผม ซึ่งเราเนี่ยจะสามารถใช้น้ำยาสีเขียวในการชุบชีวิตตัวละครที่ตายไปแล้วได้ทั้งทีมเลยนะครับ ซึ่งเจ้าน้ำยาสีเขียวเนี่ยเราก็จะหาได้จากกิจกรรมรายสัปดาห์นะครับผม อาทิตย์ละสามขวดนะครับ นี่เห็นไหมครับ turn แรกมา <laughs> turn แรกมาเราก็แตกไปหนึ่งตัวแล้วนะครับผม โอ้โห สุดจริงนะครับ อันนี้เป็นบอสไอเซนนะครับ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในบอสที่ค่อนข้างน่าปวดหัวนะครับ เพราะว่าเวลาเราโจมตีมันเนี่ย มันจะทำให้เราติดสถานะสับสนด้วยนะครับ เห็นไหมเคนปาจิผมใช้ skill ทีเดียวเนี่ย ติดสถานะสับสนเลยนะครับผม ตามไปด้วยตัวละครอย่างลุงซันเงสึนะครับ ก็ติดสถานะสับสนเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ผมไม่แน่ใจว่าคลิปนี้มันจะยาวหรือเปล่านะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเราเลือกไปที่ประตูสีม่วงเนี่ย เราจะใช้ระยะเวลาในการเล่นแค่แป๊บเดียวเท่านั้นเองนะครับผม แต่พอเลือกประตูสีส้มแล้วเนี่ย บอกเลยนะครับว่างานหยาบมากๆนะครับ เห็นไหม พอเราตีบอสเนี่ย เราก็ติดสถานะสับสนนะครับ โอ้โห แล้วดูไอเซนนะครับ ใช้ skill ใส่เราได้แทบทุก turn เลยนะ <laughs> อันนี้ก็ลองมาเล่นให้ทุกคนดูแล้วกันนะครับว่าระดับความยากเนี่ยมันประมาณไหนนะครับผม โอ้อันนี้แค่ด่านแรกนะครับเนี่ย เรายังไปได้ไม่ถึงไหนเลยนะครับ แตกจะยกทีมแล้วอะ <laughs> เรียบร้อยนะครับ เคมปาจิแตกไปอีกหนึ่ง มายุรินะครับ ใช้ skill ulti ไปแล้ว อ่า โอเคนะครับผม จะไหวหรือเปล่านะครับ โอเค เราจัดการบอสไอเซนได้แล้วนะครับผม หลังจากที่เราจัดการบอสไอเซนได้แล้วเนี่ย เราก็จะได้รับบอสไอเซนเข้ามาอยู่ในทีมทันทีนะครับ นี่ลองดูในกระเป๋าตัวละครได้เลยนะครับผม เห็นไหมตอนนี้บอสไอเซนเข้ามาอยู่ในทีมผมแล้วนะครับ เอ เราจะไปทางไหนดีเอ่ย ผมว่าเดี๋ยวเราไปฮิวเลือดก่อนดีกว่านะครับผม โอเค หลังจากนั้นเนี่ย พอเรามาถึงนี่นะครับ ผมแนะนำว่าเลือกประตูสีฟ้าก็พอนะครับผม <laughs> ผมไม่อยากให้เลือกประตูสีม่วงเลยนะครับ แค่ประตูสีฟ้าเนี่ยเราก็เจอทีมโหดแล้วนะครับ ก็พยายามจัดทีมที่คิดว่าดีที่สุดนะครับ เดี๋ยวลองดูนะว่าเจ้าประตูสีฟ้าเนี่ยมันจะโหดขนาดไหนนะครับผม ผมว่าคลิปนี้เนี่ยน่าจะต้องใช้น้ำยาซื้อเกิดแน่นอนเลยนะครับ โอเค รอบนี้เราได้ออก skill ก่อนนะครับ แต่ว่ารอบที่แล้วเนี่ยที่เราไปเจอบอสไอเซนเนี่ยเราออก skill ทีหลังนะครับ เพราะว่าบอสไอเซนเนี่ยมีค่าความเร็วถึง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เลยนะครับ ทำยังไงเราก็ไม่ไหวนะครับผม เอ้ย ผมกดผิดหรือเปล่าเนี่ย เอาป้าฮิวก่อนเลยนะครับ <laughs> โอเค ตามมาด้วยไอเซนนะครับผม แล้วก็เอาเบียคุยะปิดฉากนะครับ โอ้ อันนี้แค่ระดับสีฟ้านะครับเนี่ย โอ้ ขนาดระดับสีฟ้าเรายังตีมอนแทบไม่ลงเลยนะครับ <laughs> อันนี้ก็เป็นความท้าทายแบบใหม่นะครับ เหมาะสำหรับผู้เล่นเนี่ยที่มีทีมโหดในระดับหนึ่งแล้วเนาะ ก็สามารถเข้ามาเล่นในประตูวาร์ปสีส้มได้เลยนะครับ นี่ดูเบียคุยะบอทนะครับผม ulti มาทีนึงนี่เลือดหายไปหนึ่งหลอดเลยนะครับ โอ้ โดนลุงซันเงสึนะครับผม ตามด้วยอิจิโกะนะครับ ติดคิปูแตกทันทีนะครับ เคมปาจิสับอีกหนึ่งทีนะครับผม ไอเซนแตก โอ้โห <laughs> อย่างที่ผมบอกนะครับ อันนี้แค่ประตูสีฟ้านะครับเนี่ย ถ้าประตูสีม่วงเนี่ยผมคิดว่าเราแทบจะไม่ได้เล่นเลยนะครับ <laughs> นี่นะครับ เซมบงซากุระ อ่า เก็บไปได้สองศพนะครับ ตามด้วยป้าจัดการอีกหนึ่งศพนะครับผม โอเค ตอนนี้เราก็ผ่านแล้วนะครับ ก็ถ้าคลิปนี้มันยาวเนี่ย ยังไงก็สามารถกด skip ดูเลื่อนๆเอาก็ได้นะครับ ผมไม่อยากจะ speed คลิปเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะพลาดข้อมูลหลายๆอย่างไปนะครับผม โอเค ต่อไปเราก็เลือกประตูสีฟ้าต่อนะครับ ตอนนี้เนี่ยตัวละครในทีมของผมก็แตกไปเยอะแล้วนะ ก็แนะนำนะครับผม ถ้าใครเนี่ยอยากจะใช้น้ำยาสีเขียวนะครับ ในการชุบชีวิตนะครับ ถ้าอยากจะใช้ให้คุ้มที่สุดเนี่ย ผมแนะนำว่าให้เอาตัวละครเนี่ยจัดลงทีมไปให้หมดนะครับผม ให้ตัวละครที่เรามีเนี่ยมันตายทั้งหมดก่อนนะครับ แล้วเราค่อยใช้น้ำยาชุบชีวิตเนาะ เพราะว่าเวลาชุบชีวิตเนี่ยมันจะฟื้นฟูหรือว่าทำการชุบชีวิตตัวละครที่ตายไปแล้วทั้งทีมเลยนะครับผม อย่างน้อยๆเนี่ยเราเอาตัวละครแบบกิ๊กก๊อกมามันก็ยังพอที่จะสามารถลดเลือดของศัตรูไปได้บ้างนะครับผม นี่นะครับ มีอะไรก็จัดเต็มไปเลยนะครับ คลิปนี้เนี่ยจะมารีวิวความยากของด่านระดับสีส้มให้ดูกันเป็นหลักเนาะ โอ้โอเคนะครับ damage ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับเนี่ย ก็อย่างที่ผมบอกนะ ถ้าสามารถลุยประตูสีม่วงได้ก็เข้าประตูสีม่วงก็ได้นะครับ แต่ถ้าไม่ไหวก็ใช้ประตูสีส้มไปแล้วเอ้ยใช้ประตูสีฟ้าไปแล้วกันนะครับผม นี่นะครับก็จัดการโจมตีไปเรื่อยๆนะครับผม โอเค turn แรกถือว่าเราทำได้ดีนะครับ จัดการไปได้ตั้งสามศพเลยนะครับเนี่ยโอ้โห เมื่อกี้เห็นซุยฟงไหมครับ skill ทีเดียวอะแถวหลังเราแตกเลยนะครับผม เรียบร้อย ป้าอุโนะฮานะติดสถานะมึนงงนะครับ <laughs> เรียบร้อย เคมปาจิเดินมาสับนะครับผมป้าฮิวไม่ได้ด้วยนะ เดี๋ยวเราเอาอิจิโกะ skill สวนไปนะครับ โอ้โห ถ้าใครนะครับจะมาเล่นในระดับความยากประตูสีส้มเนี่ย ผมแนะนำว่าอย่าลืมเก็บสะสมน้ำยาชุบชีวิตไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าไหนๆเรามาแล้วเนี่ย เราก็ควรจะไปให้มันถึงชั้นสุดท้ายเลยเนาะ โอเคนะครับ เราก็ผ่านมาอีกชั้นหนึ่งแล้วนะครับผม ต่อไปนะครับเป็นประตูสีม่วงก็ ก็ต้องสู้นะครับ <laughs> มันไม่มีประตูสีฟ้าให้เราเลือกแล้วเนาะ ก็เหมือนเดิมนะครับ จัดตัวละครที่เรามีเนี่ยใส่ลงไปให้หมดก่อน แล้วเดี๋ยวพอมันตายหมดทีมเนี่ย เราก็ค่อยทำการใช้น้ำยาเขียวชุบชีวิตก็ได้นะครับผม นะครับ เดี๋ยวเรา turn แรกเดี๋ยวเราให้ป้าฮิวก่อนละกันนะครับ เพื่อความปลอดภัย โอเค เดี๋ยวเราจะโจมตีไปที่ปู่ละกันนะครับผม นี่แบบนี้ นี่นะครับ อันนี้คือด่านระดับสีม่วงนะครับผม ไม่ใช่ด่านสิ ต้องบอกว่าเป็นประตูระดับสีม่วงนะครับ เห็นไหม <laughs> เลือดมอนค่อนข้างเยอะมากๆนะครับผม โอ้ ดูท่า turn แรกเราเปิดไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ช็อตต่อมาเนี่ย ผมว่าโดน ulti ของปู่เข้าไปก็น่าจะเจ็บนะครับ โอ้ แต่โชคดีนะ เราจัดการปู่ได้ก่อนนะครับผม แต่ว่ามันก็ยังมีเซมบงซากุระอยู่นะครับ <laughs> นี่นะครับ ตูม โอ้โห แตกหนึ่งนะครับ เรียบร้อยนะครับผม แตกไปอีกหนึ่งนะครับ ลุงซันเงสึเก็บไปอีกสองนะครับผม ตามด้วยอิจิโกะนะครับ เก็บไปอีกหนึ่งศพหรือเปล่า เรียบร้อยนะครับผม <laughs> เหลือป้าอยู่ตัวเดียวนะครับ อันนี้ก็เป็นด่านระดับธงสีม่วงนะครับ ได้ใช้ skill แค่ครั้งเดียวเองนะครับผม แตกเลยอะยกตี้นะครับผม <laughs> ไม่เป็นไรนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะแพ้เนี่ย เราก็ยังสามารถกดเข้าไปเล่นได้อีกนะครับผม โดยที่เลือดของตัวละครเนี่ย มันก็จะเหลือเท่าจำนวนที่เราจบไปใน turn เมื่อสักครู่นะครับ ก็จัดทีมที่มีเนี่ยแหละนะครับ ลงไปให้หมดเลย ใช้ให้คุ้มนะครับ เพราะว่าน้ำยาเขียวเนี่ยเราจะสามารถหาได้แค่อาทิตย์ละสามขวดเท่านั้นเนาะ ซึ่งเราเนี่ยก็จะได้รับจากรางวัลหีบสมบัติรายสัปดาห์นะครับ ที่เราเก็บครบ สามร้อย แต้ม หกร้อย แต้ม แล้วก็ เก้าร้อย แต้มนะครับผม นี่นะครับ turn แรกมาเนี่ยเดี๋ยวเราจัดการเบียคุยะก่อนดีกว่านะครับผม เริ่มต้นก็ลด defense ไปก่อนนะครับ นี่ตามนี้เลยนะครับผม มีอะไรก็ใส่ไปให้หมดนะครับ โอ้ ระดับสีม่วงนี่ไม่จำเป็นไม่อยากเลือกจริงๆนะครับเนี่ย <laughs> โอ้ชุนซุยนะครับ สุ่มโจมตีสามเป้าหมาย โอเคอยู่นะ น่าจะเก็บแถวหลังได้บ้างนะครับผม เรียบร้อย เคมปาจินะครับ โดน อ้าว ไม่ใช่นะครับ ไปยิงลุงซันเงสึแทนเนาะ แล้วเราก็ทำการโจมตีปกตินะครับผม โอ้ เบียคุยะจะใช้ ulti ได้หรือเปล่านะครับ เรียบร้อยนะครับ เบียคุยะ ulti หรือเปล่า เรียบร้อย <laughs> ขนาดเรามีโล่ด้วยนะครับเนี่ย โอ้โห ถ้าไม่มีโล่นี่เลือดน่าจะหายไปเยอะนะครับ โอ้ สุดยอด สุดยอด ผมคิดว่า turn นี้เราน่าจะผ่านอยู่นะครับผม น่าจะเก็บไปได้อีกสักประมาณสองศพนะครับ นี่เรียบร้อย แล้วเราก็จัดการโยรุอิจิก่อนนะครับผม ใบไม่ติดเลยนะครับ เสียดายฮะ เรียบร้อย โยรุอิจิแตกแล้วนะครับ เหลือเคมปาจิ ผมคิดว่าเราน่าจะหายสักหนึ่งแถวอะ <laughs> นี่นะครับผม ยาจิรุแตกไปหนึ่งนะครับ เรียบร้อย โคมามุระตามไปอีกหนึ่งนะครับผม โอเค เราผ่านไปอีกด่านหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปด่านต่อไปกันต่อเลยเนาะ อู้ถือว่าค่อนข้างยากเหมือนกันนะครับเนี่ย อุตส่าห์ทำคลิปแนะนำนะครับว่าเราจะสามารถผ่านได้ภายในระยะเวลาไม่เกิน สิบ นาทีเนาะ ตอนนี้นี่คลิปน่าจะเกือบ ยี่สิบ นาทีแล้วหรือเปล่านะครับ เอ เพื่อไม่ให้เสียเวลาเนี่ย เดี๋ยวผมจะเลือกเข้าประตูแล้วกันเนาะ เพื่อที่เราจะได้ไปยังบอสสุดท้ายได้เร็วที่สุดนะครับ โอเค ตอนนี้เราต้องมาสู้กับธงสีม่วงอีกหนึ่งรอบนะครับผม ก็เหมือนเดิมนะครับ จัดตัวละครที่มีเนี่ยแหละนะครับผม ใส่ลงไปให้เยอะที่สุด ตืดตืดตืดอ่า เสียดายนะครับ มันไม่มีระบบ skip เนาะ ถ้ามันมีระบบ skip เนี่ยก็จะสบายขึ้นอีกหน่อยนะครับผม โอเคนะครับ เราจะได้เปิด ulti ก่อน เดี๋ยวเราจะจัดการเคมปาจิก่อนแล้วกันนะครับ นี่นะครับ มี ulti อะไรใช้ได้ก็ใช้ไปเลยนะครับผม อย่างน้อยๆเนี่ย เราทำให้เลือดมันลดได้สักหลอดหรือสองหลอดก็ยังดีนะครับ ก่อนที่เราจะใช้น้ำยาเขียวในการชุบชีวิตเนาะ นี่นะครับ ใส่ไปเลย ก็เท่ากับว่ายิ่งเรามีตัวละครเยอะก็ยิ่งดีนะครับ นี่นะครับ ล้วงแถวหลังไปอีกหนึ่งครั้ง โอ้ กดผิดกดผิด <laughs> พยายามกดให้ติด perfect นะครับ เพราะว่า damage ที่เราทำได้เนี่ย มันก็จะสูงขึ้นนะครับผม โอ้ โหดจริง โหดจริง นี่นะครับ โดนสวนกลับมาทีเดียวเนี่ย ผมว่าน่าจะมีหายหลายศพนะครับ <laughs> อิจิโกะ skill มาอีกหนึ่งครั้งนะครับ โอ้ โทชิโร่เราแตกแล้วนะครับผม เจอโทเซนล้วงหลังอีกนะครับ เรียบร้อยแผงหลังแตก มัตสึโมโตะนะครับผม โอ้โห ติดสถานะสับสนด้วย เบียคุยะตามมา ulti อีกหนึ่งครั้งนะครับ อือหือ เรียบร้อยแตกหมดนะครับผม <laughs> โอเค ผมว่าเดี๋ยวเราจบครั้งนี้เนี่ย เดี๋ยวเราไปใช้น้ำยาเขียวเลยดีไหม เพราะว่าตัวละครที่ผมมีที่เหลือเนี่ยก็ไม่มีตัวหลักแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราใช้น้ำยาเขียวได้เลยเนาะ นี่นะครับ หลังจากที่เราใช้น้ำยาเขียวเนี่ย ตัวละครของเราก็จะทำการคืนชีพมาใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วเราก็สามารถจัดทีมเซตหลักเหมือนเดิมได้เลยนะครับผม นี่นะครับ จัดไปเลย ทีมหลักมีอะไรก็ใส่ไปให้หมดนะครับ ตืดตืดตืดนี่เบียคุยะนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเอาไอเซนมาหน่อยดีกว่านะครับ นี่แบบนี้เลย เอาเรื่องนะครับผม ธงสีม่วงนะครับ <laughs> turn แรกนะครับ เดี๋ยวเราจัด ulti ไปเลยแล้วกันนะครับ ให้เคมปาจินะครับผม เปิดเพื่อเพิ่ม buff critical ให้กับตัวละครแถวหลังนะครับ นี่แล้วก็ให้ปู่กับเบียคุยะจัดการเลย โอ้โห เห็นไหมครับ พอเราใช้ตัวละครเคมปาจิ buff อัตราคิเนี่ย ปู่เราเมื่อกี้ใช้ skill ulti คิกระจายเลยนะครับผม นี่ อันนี้ไอเซนนะครับ จัดการไป ตามด้วย ulti ของมายุรินะครับผม ติดสถานะติดพิษ มัตสึโมโตะนะครับ เรียบร้อย ใบไปหนึ่งตัวนะครับผม เคมปาจิได้ใช้ ulti ต่ออีกหนึ่งรอบนะครับ เรียบร้อย จัดการเบียคุยะไปแล้ว ตอนนี้อิจิโกะก็โดนใบอยู่นะครับ แต่คิดว่าอิจิโกะน่าจะตายนะครับ turn เนี้ย เท่ากับว่าน่าจะเหลือแค่โทเซนตัวเดียวนะครับผม เรียบร้อย โทเซนก็แตกนะครับ มา เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าเจ้าปราสาทสีทองเนี่ยมันจะได้รับอะไรเนาะ เนี่ย อันเนี้ยการ์ดอันเนี้ยผมแนะนำว่าถ้าไม่จำเป็นอย่าเลือกนะครับ Hot Spring Restore หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย อันนี้ไม่ค่อยมีประโยชน์นะครับผม นี่นะครับ ถ้าสมมุติว่าเราเลือกหลังคาสีฟ้าเนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดมันจะเป็นชุบชีวิตหนึ่งตัวละครใช่ไหม เดี๋ยวเราลองเลือกหลังคาสีทองนะครับ โอ้โห หลังคาสีทองเนี่ยมันจะให้เราสู้กับปู่ยามาโมโตะนะครับผม แต่ว่าถ้าเราสู้ชนะเนี่ยเราจะได้เหรียญเขียว หนึ่งพัน เหรียญฟ้า หนึ่งพันเจ็ดร้อย แล้วก็เหรียญ arena อีก หนึ่งพัน นะครับผม เพราะฉะนั้นไหนๆก็มาถึงแล้วนะครับ ลองดูหน่อยนะ โอ้โห ขนาดไอเซนเรายังไม่รอดเลยนะครับเนี่ย มาเจอปู่จะไหวหรือเปล่านะครับ โอเคนะ ถือว่าโชคดีอย่างหนึ่งนะครับ ที่ปู่เนี่ยมาถึงยังไม่ได้ใช้ skill ulti ใส่เราเนาะ แต่โชคไม่ดีก็ตรงที่ว่าเคมปาจิเราติดสถานะ stun นะครับผม โอ้ โอ้ ก็ไม่เท่าไหร่นะครับผม โดนเบียคุยะเรา skill ไปทีนึงเมื่อกี้ก็เกือบครึ่งหลอดอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ย ผมว่าน่าจะผ่านได้อยู่นะ <laughs> แต่อย่าประมาทนะครับ เพราะว่า turn ต่อไปเนี่ยปู่จะใช้ ulti ใส่เรานะครับผม โอ้ริวจินจักกะนะครับ damage เท่าไหร่เอ่ย ตูม โอ้ ไม่เท่าไหร่นะครับผม สบายๆนะ เฮ้ย ผมคิดว่า ผมว่ามันง่ายกว่าบอสไอเซนอีกนะครับเนี่ย โอเคนะครับ น่าจะจัดการได้ง่ายๆเนาะ ทีนี้เนี่ยเราก็จะได้รับเหรียญมาอย่างละประมาณ หนึ่งพัน เหรียญเลยนะครับผม สุดยอด สุดยอด โอเค ผมไม่แน่ใจว่าเราจะได้ปู่มาร่วมทีมด้วยหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวต้องลองดูเนาะ นี่นะครับ จัดการปู่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว อ๋อ ได้รับเหรียญสีเขียวมา หนึ่งพัน นะครับ แสดงว่ามันน่าจะสุ่มเหรียญมาให้เราหนึ่งอย่างหรือเปล่าเนาะ ไม่ใช่ว่าจะให้ทั้งหมดสามเหรียญนะครับ อืม แสดงว่าผมน่าจะเข้าใจผิดเนาะ โอเค ตอนนี้เราก็มาถึงบอสสุดท้ายของชั้นที่สามแล้วนะครับ ก็อุดมไปด้วยตัวละครคุณภาพทั้งนั้นเลยนะครับผม <laughs> โอเคนะครับ เดี๋ยวเราลองดูกันเนาะ ไม่แน่ใจว่ากล่องสมบัติสุดท้ายของชั้นที่สามเนี่ย ของรางวัลจะดีขึ้นหรือเปล่านะครับผม ผมว่าคลิปนี้น่าจะยาวพอสมควรเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวเราเก็บ เก็บเบียร์คุยะก่อนดีกว่านะครับ โอ้ ก็ไม่เท่าไหร่นะครับ โดนมายุริเราตีไปเนี่ยเลือดหายประมาณครึ่งหลอดด้วย ประมาณครึ่งของหนึ่งหลอดนะครับผม นี่นะครับ เมื่อกี้เรียบร้อยเบียร์คุยะแตกไปหนึ่งนะครับผม เออ ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่เนาะ ผมว่ามันง่ายกว่าด่านแรกๆด้วยนะครับเนี่ย และเรานะครับก็เพิ่งใช้น้ำยาเกิดไปแค่ขวดเดียวเองนะครับผม ก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มอยู่นะครับ นี่นะครับ ปู่ยามาโมโตะอันติใส่เราเท่าไหร่หกแสนนะครับผม อุ้ยแรงเอาเรื่อง อือหือซันเงสึนะครับ ตามมาด้วยเคมปาจินะครับผมเรียบร้อยหนึ่งศพ โอ้โห โอ้โห มายุริติดสตันนะครับ เคมปาจิติดใบ แตก <laughs> แตกยกตี้นะครับผม โอ้โห skill reborn ของซันเงสึติดนะครับ ทำให้อิจิโกะถือล่มไม่ตายนะครับผม แล้วดูนะครับ โอ้โห เคมปาจิไล่เก็บเรียงตัวเลยนะครับเนี่ย เรียบร้อย เรียบร้อย อือหือ มายุริฟื้นคืนชีพมาก็ไม่รอดนะครับ โอ้โห แตกแตก เท่ากับว่าเดี๋ยวเราต้องสู้ใหม่อีกหนึ่งรอบนะครับผม แต่ว่าเรามีตัวละครอยู่หลายตัวนะ ไม่น่าจะต้องซื้อเกิดแล้วนะครับผม ไม่เอาไม่เอาไม่ซื้อเกิดนะครับ เดี๋ยวเราใช้ตัวละครที่เรามีเนี่ยแหละนะครับผม เหมือนเดิมนะครับ เอาป้าไป ชุนซุย ตามมาด้วยอิจิโกะนะครับผม ลุงซันเงเซอร์ อิจิโกะ แล้วก็เอาโทเซนนะครับ โอเค ประมาณนี้แหละ ผมว่าคลิปนี้เนี่ยไม่น่าจะต่ำกว่า ยี่สิบ นาทีแน่แน่เลยนะครับ ผมไม่ ผมไม่ speed คลิปให้ละกันเนาะ ถ้าใครไม่อยากดูยาวๆเนี่ย ผมแนะนำว่ากด skip ผ่านดูตอนที่อยากดูได้เลยนะครับ มันจะได้ไม่น่าเบื่อนะครับ อันนี้เนี่ยที่ผมทำคลิปนี้ยาวหน่อยเนี่ย เพราะว่าอยากจะให้ทุกคนเนี่ยเห็นแบบเต็มๆนะครับ ว่าถ้าเราเข้ามาที่ด่านระดับสีส้มแล้วเนี่ย เราจะต้องมาเจออะไรบ้างนะครับผม โอเค ล้วงแถวหลังไปอีกหนึ่งนะครับผม ไหวอยู่นะ นี่นะครับ อิจิโกะแตกไป โอ้ อิจิโกะมีตายเกิดด้วยนะครับเนี่ย โอ้ เรียบร้อยครับผม โดนปู่ ulti มาหนึ่งดอก damage เท่าไหร่ครับ ประมาณ หกแสนห้าหมื่น นะครับ เคมปาจิสับอีกหนึ่งทีนะครับผม โอ้โห <laughs> เรียบร้อยนะครับ ป้าอุนุฮานะไม่ทันฮิวนะครับ แตกก่อน โอเค โทเซนเราได้ ulti นะครับ น่าจะได้อยู่นะ เรียบร้อยนะครับผม เก็บสอง สำหรับตัวละครโทเซนนะครับ ถ้าใครไม่มีงินแตงโมเนี่ย ผมว่าเป็นตัวทางเลือกที่ดีมากๆเลยนะครับ โอเค ตอนนี้เรามาถึงหีบสมบัติกล่องสุดท้ายแล้วนะครับ ของรางวัลที่ได้ก็ไม่ต่างจากสองชั้นแรกนะครับผม โอเค อันนี้ก็เป็นครั้งแรกเลยนะครับเนี่ยที่ผมผ่านด่าน Seireitei Challenge ในระดับประตูวาร์ปสีส้มนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มอยู่นะ เพราะว่าใช้น้ำยาซื้อเกิดไปแค่ขวดเดียวเองนะครับผม เท่ากับว่าต่อไปเนี่ยเดี๋ยว Seireitei รอบถัดๆมาเนี่ย ผมก็น่าจะเลือกประตูสีส้มแล้วนะครับ เพราะว่าน่าจะเริ่มสู้ไหวแล้วนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นคลิปแนะนำเกี่ยวกับการเล่นระบบ Seireitei Challenge หลังจากที่เราอัพเลเวลตัวละครเป็น ห้าสิบแปด แล้วเนาะ ก็ช่วยประหยัดเวลาในการเล่นได้เยอะเลยนะครับ อันเนี้ยที่มันนานเนี่ยเพราะว่าผมเลือกประตูวาร์ปสีส้มนะครับ ถ้าเลือกประตูวาร์ปสีม่วงเนี่ยผมคิดว่าใช้ระยะเวลาในการเล่นไม่เกิน สิบ นาทีแน่นอนนะครับผม โอเคนะครับ ก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปแนะนำวิธีเล่นระบบ Seireitei หลังเลเวล ห้าสิบแปด นะครับ ก็หวังว่าน่าจะถูกใจใครหลายๆคนนะครับผม และถ้าหากว่ามีข้อมูลหรือรายละเอียดอะไรเนี่ยที่ผมแนะนำผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็สามารถคอมเมนต์แนะนำได้ที่คลิปด้านล่างคลิปเลยนะครับผม ขออย่างเดียวคอมเมนต์กันด้วยความสุภาพก็พอนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวก่อนละกัน แล้วพบกันใหม่ในโอกาสต่อๆไปครับ